สวัสดีครับ ผมเคนคลินิกรักเท้าและพร้อมหลังผ่าครับ สำหรับผู้ที่มีภาวะกระดูกเข่าหักนะครับ อาจจะมีข้อสงสัยและกังวลใจนะครับว่าเมื่อเรามีภาวะกระดูกเข่าหักในสัปดาห์ที่สอง กระดูกนั้นจะเริ่มติดหรือยัง และควรทำและห้ามทำอะไร ซึ่งในคลิปนี้นะครับ ทางคุณหมอจะมาเจาะลึกภาวะกระดูกเข่าหัก ตั้งแต่หักจนหายในสัปดาห์ที่สอง ว่ากระดูกเริ่มติดหรือยัง ควรทำและห้ามทำอะไรครับ เรามาฟังกันเลยนะครับ คลินิกรักเท้าและพร้อมหลังผ่า ครบทุกอุปกรณ์เกี่ยวกับเท้า และอุปกรณ์ฟื้นฟูหลังการผ่าตัดครับ สำหรับความเข้มข้นของเนื้อหาในตอนนี้นั้น จะอยู่ที่ สี่ เต็ม สิบ ครับ สำหรับท่านใดนะครับที่มีคำถามต้องการถามคุณหมอแดนนี่ สามารถเขียนคำถามลงที่คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ซึ่งในที่นี้นะครับ คุณหมอจะมาตอบคำถามทุกวันศุกร์ครับ และเราก็ไปเริ่มรับชมคลิปกันได้เลยนะครับ
ครับอาจารย์เคนสำหรับภาวะกระดูกข้อเข่าหักหรือกระดูกขาส่วนต้นนั้นร้าวหรือหักเนี่ยความแข็งแรงของกระดูกตอนนี้คือยังไม่มีนะครับหรือมีก็มีน้อยนะครับในช่วงสัปดาห์ที่สอง ระยะในการสร้างของกระดูกตอนนี้ก็คือเริ่มระยะที่สองนะครับหรือระยะซ่อมสร้างระยะ reparative phase ในระยะนี้ก็จะมีเซลล์ในการสร้างมาบริเวณตรงที่กระดูกร้าวหรือหักถ้าเราดูจากเอ็กซเรย์เนี่ยก็อาจจะมีรอยเชื่อมเล็กๆที่อาจจะมองเห็นหรืออาจจะยังไม่มีนะครับที่บริเวณเอ็กซเรย์ที่เรามองนะครับในระยะนี้การฝึกนะครับก็คือที่เราต้องระวังเลยก็คือหลังจากสองสัปดาห์หลังจากผ่าตัดหรือว่าสองสัปดาห์จากกระดูกร้าวหรือหักเนี่ย ความแข็งแรงด้านข้างยังไม่มีนะครับก็คือว่าการขยับที่มากเกินไปอาจจะทำให้กระดูกอาจจะเคลื่อนได้ในการทำเข่าบิดเข้าบิดออกเนี่ยเราทำไม่ได้นะครับอาจจะใช้เฝือกอ่อนหรืออาจจะใช้ตัวที่เราป้องกันได้ที่ด้านข้างเนี่ยก็เป็น post op Knee Slap เพื่อป้องกันแรงกระแทกเข้าด้านนอกหรือด้านในนะครับส่วนการ งอเหยียดของเข่าเนี่ยอันนี้อยู่ที่คุณหมอพิจารณาความแข็งแรงว่าเริ่มทำได้แล้วหรือยังนะครับส่วนการทำได้เนี่ยอาจจะช่วยการขยับของเขาไปถึงที่เก้าสิบองศาแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับความแข็งแรงของกระดูกที่ร้าวหรือหักนะครับส่วนการฝึกความแข็งแรงตอนนี้ก็คืออาจจะฝึก isometric exercise ก็คือการฝึกเกร็งกล้ามเนื้อที่บริเวณกล้ามเนื้อ quadriceps หรือกล้ามเนื้อต้นขานะครับส่วนการลงน้ำหนักณปัจจุบันเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วอาจจะเดินแบบไม่ลงน้ำหนักไปก่อนในช่วงสองสัปดาห์นะครับอาจจะเคลื่อนที่โดยการใช้ forearm crutch หรือว่า axillary crutch ไปก่อนในช่วงแรกนะครับในกลุ่มของการเคลื่อนไหวตามชีวิตประจำวันหรือการเดินอะไรต่างๆเนี่ยก็ยังขอเป็นส่วนใหญ่แล้วในสองสัปดาห์เราอยากจะฝึกการเดินแบบไม่ลงน้ำหนักไปก่อนนะครับอุปกรณ์ที่ใช้ช่วยอย่างที่กล่าวไปอาจจะเป็น axillary crutch forearm crutch หรือเป็นตัว walker นะครับอันนี้อยู่ที่ความแข็งแรงของส่วนอื่นด้วยนะครับ ก็สรุปในสัปดาห์ที่สองนะครับความแข็งแรงยังมีหรือมีน้อยมากนะครับ การลงน้ำหนักแนะนำการลงแบบไม่ลงน้ำหนักไปก่อน อุปกรณ์ที่ช่วยอาจจะเป็นในตัว forearm crutch หรือ axillary crutch นะครับ อุปกรณ์ที่ป้องกันการเคลื่อนไหว ไม่เกิดการบาดเจ็บเพิ่ม หรือว่าในช่วยประคองที่กระดูกกำลังติดอยู่เนี่ย ทั้งกระดูกหักแบบมั่นคง หรือว่าหลังผ่าตัดอาจจะเป็นในกลุ่มของ post op Knee Slap หรือว่าตัว Knee Slap นะครับ หรือทั้งนี้ขึ้นอยู่กับคุณหมอพิจารณาในการใช้ครับ
สำหรับท่านใดนะครับที่มีภาวะกระดูกข้อเข่าหัก ลองใช้วิธีการเหล่านี้กันดูนะครับ และหากท่านใดนะครับต้องการดูอุปกรณ์ของคลินิกรักเท้า เช่น Knee Slap หรือ Forearm Crutch นั้น เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ด้านล่างให้นะครับ และหากท่านใดนะครับต้องการดูแคตตาล็อกสินค้าของคลินิกรักเท้าและพร้อมหลังผ่า สามารถสแกนบาร์โค้ดด้านหน้าเพื่อดูแคตตาล็อกได้เลยครับ นี้นะครับ ถ้าหากท่านใดต้องการสั่งซื้อสินค้าหรือสอบถามเกี่ยวกับการใช้อุปกรณ์ สามารถดูข้อมูลติดต่อที่ด้านหน้าได้เลยครับ ส่วนท่านใดนั้นอยู่ในกรุงเทพหรือปริมณฑลแล้วต้องการสั่งสินค้าด่วน ทางคลินิกรักเท้าก็สามารถจัดส่งโดยการใช้ Messenger ได้เลยครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับคลินิกรักเท้าและพร้อมหลังผ่า สวัสดีครับ